สวัสดีครับนักเรียนสโตอิกท่านนะครับ ชัยชนะมาแน่ แค่เลิกกังวลว่าเมื่อไหร่จะชนะ The wind is coming, don't let the wind worry you เนี่ย The wind is coming, don't let the wind worry you เป็นคำที่ผมได้มาจาก Twitter นะ มีคนโพสต์ภาพนี้แล้วก็โอ้ผม ชอบมากเลย ชัยชนะมาแน่ครับ แต่อย่าเอาแต่กังวลว่าเมื่อไหร่ครับ อยากจะเอาสโตอิกมาจับ และขยายความประเด็นนี้ให้คุณฟังกันครับ วลีเนี้ย The wind is coming, don't let the wind worry you นั้น สโตอิกนั้นอธิบายได้ผ่าน แต่ที่สำคัญที่ว่าการควบคุมภายใน ความอดทน และการยอมรับสิ่งที่มันเป็นครับ ควบคุมสิ่งที่คุณควบคุมได้หรอครับ The wind นั้นอ่ะ คุณคุมไม่ได้นะ The wind ก็คุมไม่ได้ครับ แล้วอะไรที่คุณควบคุมได้ล่ะคือการทำงานหนัก และพัฒนาตัวเองต่อไปถ้าคุณทำตามกระบวนการ ที่ช่วยคุณวินนะฮะเดี๋ยววินมาแน่ฮะ นี่ครับนี่คือสิ่งที่สโตอิก อธิบายครับ ชัยชนะมาแน่ครับแต่ชัยชนะนั้นคุณควบคุมไม่ได้ อย่าได้ เอาแต่คิดว่าเมื่อไหร่จะชนะ เพราะว่ามันมาแน่นอนครับแต่ เมื่อไหร่ไม่รู้ครับคุณไม่รู้คุณควบคุมไม่ได้ ชัยชนะคุณควบคุมไม่ได้ ชัยชนะคือผลลัพธ์สโตอิกจะบอกเราว่าผลลัพธ์เราควบคุมไม่ได้แต่เราสามารถควบคุมกระบวนการได้ครับ ดังนั้นอย่า ให้ผลลัพธ์มากดดันเรา อย่าเอาแต่กังวลเรื่องผลลัพธ์แต่ ให้โฟกัสสิ่งที่เราควบคุมได้คือทำงานหนักแล้วก็ ทำกระบวนการที่จะพาให้คุณวินให้ได้ครับพอครับนะ อิพิกเตตัสบอกว่า เราไม่สามารถเร่งผลลัพธ์ ให้เกิดขึ้นเร็วขึ้นครับแต่เราสามารถควบคุมการกระทำของเราในปัจจุบันได้ครับ ต่อมาครับประเด็นความอดทนและมีวินัยครับสโตอิกนั้นให้ความสำคัญกับการทำงานอย่างมีวินัยครับ และ อดทนต่อความล่าช้าของผลลัพธ์ ความสำเร็จนั้น เป็นสิ่งที่ไม่สามารถเกิดขึ้นทันทีได้ครับเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ ไม่ใช่ว่าใครทำได้นะ ต้องใช้เวลาครับต้องใช้เวลา ถ้ากระบวนการ มันครบ ขั้นตอน มันครบเดี๋ยว ความสำเร็จ เกิดขึ้นแน่นอนฮะ ดังนั้น หากเรามัวแต่กังวลว่าเมื่อไหร่นั้นโอ้โหผมว่าเสียพลังงานโดยเปล่าประโยชน์ครับ อย่าโฟกัสสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้อย่าโฟกัสสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมคุณ จงกลับมาโฟกัสว่า คุณจะทำยังไง ให้ความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นแน่นอน กระบวนการคืออะไร และทำตามกระบวนการนั้นอย่างต่อเนื่องครับ The win is coming ครับ ความสำเร็จชัยชนะ เกิดขึ้นแน่นอนฮะมันกำลังมา แต่อย่าได้มัวแต่กังวลว่าเมื่อไหร่จะมาถึงอย่าครับมาแน่ครับ ขอแค่คุณโฟกัสว่า จะทำอะไรทำยังไง ที่จะ พาคุณไปสู่ความสำเร็จนั้นฮะ ท่านมาคัส ออเรเลียสบอกว่า หากเรามุ่งมั่น ในสิ่งที่เราทำฮะ และยอมรับว่าผลลัพธ์จะมาถึงในเวลาที่เหมาะสมนะ นี่แหละ คือสโตอิกครับ นี่คือแนวคิดของความสงบนิ่งและการยอมรับครับ ยอมรับซะว่า ชัยชนะนั้น ต้องอาศัยกระบวนการครับ ชัยชนะนั้นต้องอาศัยการทำงานหนักครับ ถ้าไม่มีกระบวนการ ไปสู่ชัยชนะ ชัยชนะไม่เกิดครับ ถ้าไม่มีการทุ่มเททำงานหนัก เพื่อชัยชนะชัยชนะไม่เกิดครับชัยชนะเป็นเหมือนผลพลอยได้ของกระบวนการครับ ดังนั้น คุณจึงเป็นต้องทุ่มเทพลังทั้งหมดนะ ลงไปสิ่งที่เราทำครับ ถ้าเราทำกระบวนการให้ดีนะเดี๋ยวผลลัพธ์จะมาถึง ในเวลาที่เหมาะสมเองครับโหสุดยอดนะฮะ อัมมาฟาติครับ รักในสิ่งที่เป็นครับ รักโชคชะตาครับ ยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นได้ครับ ผมนึกถึงตัวเองนะที่เป็นนักเทรดนะ มันจะมีช่วงเวลาที่เทรดได้เงินง่ายช่วงเวลาที่เทรดได้เงินยาก ส่วนใหญ่แล้วกัน ช่วงเวลาเทรดเงินง่ายจะมี1ใน3ทั้งหมดครับ1ใน3นะ 30% ของทั้งหมดครับ ดังนั้นส่วนใหญ่เนี่ย เราจะอยู่ในช่วงเวลาที่เทรดได้เงินยากเสียเงินง่ายได้เงินยากเสียเงินง่ายนะ ถ้าเรารอคอยไม่เป็นครับถ้าเราไม่รักใน สิ่งที่เกิดขึ้นนะ ไมเกรนกินฮะ การขาดทุน จึงเป็นสิ่งที่คุณต้องยอมรับให้ได้ นี่แหละครับคือการรักโชคชะตา ยอมรับ สิ่งที่เกิดขึ้นแต่ถ้าเราเนี่ย ทำตามกระบวนการเทรดให้ดีครับ ถ้าเราเทรดตามกระบวนการตามกลยุทธ์ตามแผนที่เราวางไว้ ระบบเทรดคุณให้ positive expectancy นะเดียวครับ The win is coming ครับ กำไร ผลประกอบการดีมาแน่นอนครับ ดังนั้น อย่ากังวลครับว่าเมื่อไหร่จะชนะแต่ enjoy กับการเดินทางไปสู่ชัยชนะนั้น ความสำเร็จนั้น อย่าให้เป็นเรื่องของปลายทางครับเพราะว่า จืดชืดนะ enjoy กับกระบวนการนี่แหละ enjoy การเดินทางครับดีกว่าครับหากเรายอมรับกระบวนการนะ และทำหน้าที่ของเราให้ดีสุดเดี๋ยวผลลัพธ์ที่ดี จะมาเองครับ ดังนั้นครับสโตอิกนั้น สรุปผ่านมุมมองได้ว่า ชัยชนะมาแน่นอนครับ อย่าเสียเวลาสงสัยและกังวลมันฮะ เลิกกังวลว่ามันจะมาเมื่อไหร่เพราะเราควบคุมได้แค่การกระทำเราครับ ถ้าเราทำดี ทำกระบวนการดีในปัจจุบันนะเดี๋ยว ชัยชนะมาแน่นอนครับ อดทนและมุ่งมั่นครับทำสิ่งที่ถูกต้องครับซื่อสัตย์ต่อเส้นทางเรา แล้วผลลัพธ์มาถึงเองครับ ยอมรับกระบวนการครับ ยอมรับโฟกัสกระบวนการซะและรักมันครับ อย่ากังวลกับเวลาครับ enjoy สิ่งที่คุณทำครับ enjoy สิ่งที่คุณทำผมรับรองว่าเดี๋ยวชัยชนะมาแน่นอนครับ The win is coming don't let the wind worry you ครับนี่คือแนวคิดที่ ผมว่า Stoic นั้นอธิบายได้ดีมากครับแล้วก็น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณนะครับเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ